มุกดาหาร เมืองแห่งสายน้ำ สายธรรม สามพิภพ ร่วมบุญใหญ่บำเพ็ญภาวนากับนาคาสามพิภพ พญาศรีภุชงค์ มุกดานาคราช พญานาคดินปตภีพิภพ โอกาสครั้งสำคัญที่จะได้ร่วมบำเพ็ญบุญกับพญานาคสามพิภพที่จังหวัดมุกดาหารเท่านั้น พญาอนันตนาคราช พญานาคน้ำบาดาลพิภพ พญาศรีมุกดามหามุนีนีลปาละนาคราช พญานาคฟ้าสวรรค์พิภพ ร่วมพิธีสวดมนต์เมือง ฟังธรรมกลางแม่น้ำโขง คืนวันออกพรรษาขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ถวายบุญกฐินสามพิภพแด่พระใหญ่ วันแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง รวมบุญใหญ่ถวายพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ มิราเคิลมุกดาหาร มหัศจรรย์มุกดาหารสามพิภพ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้
มหัศจรรย์มุกดาหารสามพิภพ มหัศจรรย์หรรษาบำเพ็ญภาวนา จาริกบุญนาคาสามพิภพ ครบแต้มบุญในเส้นทาง ลองติจูดที่หนึ่งร้อยสี่ องศาสี่สิบสามลิบดา ไหว้สาฟ้าดิน น้ำยินยนตำนาน พระอุรังคธาตุ ไหว้สาดินน้ำฟ้าขอบารมี พระเจ้าใหญ่มุกดาหาร บูชานาคาสามพิภพ บนเส้นทางแห่งความเชื่อ ความศรัทธา ในมิติมหัศจรรย์ มิราเคิลมุกดาหาร เอิ้นขาน จาริกแสวงบุญ ต้นหมายปลายทางแห่งความสุขณมุกดาหาร มหัศจรรย์เส้นลองติจูดที่ หนึ่งร้อยสี่ องศา สี่สิบสามลิบดา จากพระธาตุพนม ถึงพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ ระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรแห่งปาฏิหาริย์ จากปีพุทธศักราชที่แปด ถึงปีพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหัศจรรย์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปี ที่ธรรมะจัดสรร เพื่อให้เราท่านได้น้อมนมัสการพระเจ้าใหญ่ เมื่อหมุนตัวกลับด้านก็เท่ากับว่าได้หันหน้า นมัสการพระธาตุพนม เมื่อหมุนตัวกลับอีกครั้ง ก็เท่ากับว่าได้หันหน้ามานมัสการ พระเจ้าใหญ่ศรีมุกดา บนเส้นทางที่ตรงเป็นหนึ่งเดียวกัน แห่งมารวิชัยชนะมาร บนเส้นทาง นาคาปาฏิหาริย์ นับแต่โบราณกาลตำนานสัตนาค ผู้อภิบาลพระธาตุพนมบรมธาตุแห่งพระ อุรังคธาตุ ในพระ ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ปวงนาคาจากพิภพบาดาล ขึ้นมาอภิบาลบำเพ็ญบารมี ในภูมิมนุษย์อันยิ่งใหญ่ ระหว่างริมน้ำโขงสองฝั่ง จะมีศาลพญานาค ศาลภูมิ ปู่ย่า พ่อปู่แม่ย่าพญานาคอยู่เป็นระยะ นับว่าเพราะ ผู้คนในแถบถิ่นนี้ มากมีศรัทธา พึ่งพากันอยู่ร่วมกัน นิยมทั้ง ผี ภูต ภูมิ เทวดาอารักษ์ บรรพชน นาคานาคี วิถีแห่งสังฆาพระภิกษุสามเณร ทั้งวิถีพุทธและวิถีพราหมณ์ อันเป็นวิถีแห่งชาติพันธุ์ที่ฉาดฉาย เป็นขนบ เป็นธรรมเนียม เป็นประเพณี เป็นฮีตพระ เป็น คองผี ฮีตน้ำ คองนาค ฮีตเชื่อคองถือ โดยลำดับการสืบมา มหัศจรรย์ มุกดาหารสามพิภพ จึงเกิดขึ้น ในระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตร จึงปรากฏตำนานพญานาคบำเพ็ญตบะ และเรื่องเล่าบอกแบบ บ้านๆว่า ชาวบ้านลูกหลาน ล้วนแล้วแต่ เป็นลูกหลาน พญานาคาสามพิภพ จึงหนักแน่นด้วยหัวใจเชื่อและศรัทธา บนเส้นทางแห่งตบะบำเพ็ญช้ำเย็น สามพิภพนบไหว้ พระธาตุพนม จากมุกดาหาร นบไหว้พระเจ้าใหญ่ ศรีมุกดา จากพระธาตุพนม อันเคยเป็นเส้นแบ่งระหว่าง มุกดาหาร กับนครพนมโดยลำดับมา กราบนมัสการพระเจ้าใหญ่ จรดนิ้ว ต่อดัชนีขอพรเสริมสิริมงคล ไหว้นาคพิภพฟ้าพญาศรีมุกดา มหามุนีนิละปะละ นาคราช ยอบายสีผูกผ้าแดงลอดนาภีขอพรนาคา ผู้เหินโหนบนนภาแห่ง ภูเขา ใหญ่ภูมโนรม จากนั้นตรงไปไหว้พระเจ้าองค์หลวงณวัดศรีมงคลใต้ เพื่อรำลึกตำนานเมืองมุกดาหาร กราบกรานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองมุกดาหาร เลาะเลียบถนนริมโขงตรงไปไหว้พญาอนันตนาคราช ณเชิงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง พญานาคน้ำผู้ครองบาดาลพิภพเป็นใหญ่ ไหว้ขอพร รับความชุ่มเย็น สำฤทธิ์ผลได้โชคเนืองนอง ด้วยกระทงใบตองกลีบดาวเรือง จากนั้นตามหาตำนานนาคสร้างวัด ที่วัดมโนภิรมย์ ต่อด้วยชื่นชมบารมีพระยาศรีภุชงค์ มุกดานาคราชผู้เป็นใหญ่ในปัตภินนาคาพญานาคพิภพดินผู้ประทานพรแก่ผู้ เข้ากราบไหว้มิเลือกผู้ฉันใด ครบตามสามพิภพครบตามแต้มบุญ พญานาคฟ้าพญานาคน้ำพญานาคดิน ปัตภินชลธีศรีมุกดานภานาค หนึ่งจาริกสามพิภพครบถ้วน บุญหนึ่งในใจ หนึ่งมิราเคิลหนึ่งเดียวที่มุกดาหาร น้อมประนมประนดไหว้ย่อไว้เหนือเกล้า ต่อพระอุรังคธาตุ ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น นบเนาแนบบาท พระบรมศาสดาณพระธาตุพนม เวียนประทักษิณด้วยดอกบัวเก้าดอก น้อมบูชา เนื้อนาบุญอันสูงยิ่ง หากเริ่มจาริกจาก พระบรมธาตุเจ้าอุรังคเจดีย์ก็จรลีเลาะเลียบริมโขง เลาะไหลไต่ลงใต้ตามน้ำจากพิภพดิน พิภพน้ำช่ำชลที ถึงศรีมงคลใต้รุดไหว้พระยาศรีมุกดา ยอบายสีไหว้สา มุดลอดนาภี จึงน้อมบูชาพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ นี้นับว่าเป็นที่สุด แห่งการสัมผัสพระดัชนีอธิษฐานขอพรพระเจ้าใหญ่ บุญฉ่ำใส ดังแก้วมุกดาอิ่มอุราเติมแต้ม แต่งบุญตามสายมหานาทีศรี ทันดร ที่มุกดาหาร ล่องลองติจูด ที่หนึ่งร้อยสี่องศาสี่สิบสามลิบดามหาบารมี ห้าสิบกิโลเมตรแห่ง อำนาจนาคา มหามหัศจรรย์หนึ่งเดียวที่มุกดาหาร เส้นทางของตำนานนาคบำเพ็ญตบะ ตั้งจิตภาวนาจาริกบุญสามพิภพ พิภพดิน พิภพน้ำพิภพฟ้าปาฏิหาริย์ ฟ้าดินน้ำยนยินธุดงคธรรมพระมหากัสสปะ เถระผู้สร้างตำนาน เนื้อนาบุญ ในลุ่มน้ำโขงนับ สองพันห้าร้ อย ห้าสิบหกปีถ้วน นอบไหว้พระพุทธบารมีชี้ทางสุข เกษมสาร แก่มนุษย์ นาค เทพเทวาภูตภูมิ และผู้มีพลานุภาพทั้งปวง ในลุ่มน้ำโขง พระธาตุพนม มุกดาหาร มหัศจรรย์ มุกดาหารสามพิภพ ในการนี้ขอเชิญชวน พี่น้องประชาชน ชาวไทย ชาวพุทธ ได้รุดเร่งรีบแสวงบุญในเส้นทาง มหัศจรรย์ห้าสิบกิโลเมตรเส้นตรงหนึ่งเดียวกัน อันเป็นประจักษ์พยานชัดแจ้งแห่งความ มหัศจรรย์ที่ สัมผัสได้บน เส้นลองติจูดที่หนึ่งร้อยสี่องศาสี่สิบสามลิบดา หนึ่งเดียวที่มุกดาหารหนึ่งบุญที่ใจ แห่งเราท่านทั้งหลาย
โอกาสครั้งสำคัญที่จะได้ร่วมบำเพ็ญบุญกับพญานาคสามพิภพที่จังหวัดมุกดาหารเท่านั้น พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชพญานาคดินปตภีพิภพ พญาอนันตนาคราชพญานาคน้ำบาดาลพิภพ พญาศรีมุกดามหามุนีนีลปาละนาคราชพญานาคฟ้าสวรรค์พิภพ ร่วมพิธีสวดมนต์เมืองฟังธรรมกลางแม่น้ำโขงคืนวันออกพรรษาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดถวายบุญกฐินสามพิภพแด่พระใหญ่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด รวมบุญใหญ่ถวายพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ มิราเคิลมุกดาหารมหัศจรรย์มุกดาหารสามพิภพยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้